แป้งหาเงินจากมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ โดยมีระบบการขายของแอปพลิเคชัน Droprich เป็นเครื่องมือในการทำการตลาด หน้าที่ของแป้งก็คือส่งลิงก์ของแอปพลิเคชัน ให้กับลูกค้าทุกคนที่ต้องการซื้อสินค้า ทำไมแป้งถึงเลือกทำการตลาดให้กับ Droprich เพราะว่าแป้งวิเคราะห์โดยส่วนตัวของแป้งเองนะคะว่า สินค้าของเขาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ โดยวัดจากมาตรฐานของ อย. และมีสินค้าบางตัวที่แป้งเองได้ทดลองใช้แล้วนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่แป้งเลือกทำก็คือ แป้งดูจากสถิติของประชากร ผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น และผู้มีปัญหาด้านสุขภาพ ที่มันมีมากและมีเพิ่มขึ้นทุกวัน มันเป็นเรื่องง่ายที่เขาจะมีการจับจ่ายซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านการซื้อขายออนไลน์ ลูกค้าของแป้งเหรอคะ แป้งวัดจากประชากรทุกคนที่อยู่ในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok Instagram YouTube และ Google แป้งย้ำอีกครั้งนะคะว่าแป้งทำการตลาดจากที่บ้าน ทำการตลาดแบบอิสระตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว วันนี้แป้งต้องการ partner มาร่วมทำการตลาดเพิ่ม ใครที่อยากอยู่บ้าน และอยากมีรายได้เหมือนแป้ง อยากใช้ชีวิตที่อิสระเหมือนแป้ง ทักส่วนตัวมาเลยนะคะ ทำไม่เป็นเราสอนให้ ทำอย่างไรเรามีคำตอบ ขายให้ใครต้องเรียนรู้ ทักมาหาแป้งเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ